How to จัดการพฤติกรรมป่วนห้อง
โอเคครับก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าทุกพฤติกรรมของเด็ก มักจะแสดงออกแล้วก็จะมีจุดประสงค์ที่จะแสดงพฤติกรรมนั้นนะครับอย่างเช่นเด็กบางคนนะครับแสดงพฤติกรรมป่วนห้องเปิดปิด หน้าจอหรือว่าทำเสียงดังเพื่อรบกวนนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเขาอาจจะเบื่อแล้ว หรือว่าเขาอาจจะไม่สบายตัวหิวข้าวหรือเขาอาจจะเรียกร้องความสนใจจากใครสักคนหนึ่งก็ได้นะครับ
ก็ถ้าเป็นเด็กที่คุยรู้เรื่องหน่อยก็อาจจะต้องมีตั้งเงื่อนไขเขาตั้งกติกาเขาว่าควรทำอะไรได้บ้างส่วนเด็กที่เล็กกว่าเนี้ยที่ไม่ค่อยรู้เรื่องผู้ปกครองอาจจะต้องประกบเยอะหน่อยนะคะแล้วก็อธิบายเขาไปด้วยนะว่าแบบเวลาเขาทำเนี่ยมันทำได้ไหมมันทำแล้วรบกวนใครบ้างเกิดอะไรขึ้นทำแบบนี้ดีไหมค่ะให้เขารู้ไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ
การป่วนห้องเล่นนะครับมันแสดงให้เห็นว่าเด็กขาดทักษะนะครับในการจัดการตัวเองในการควบคุมตัวเองดังนั้น ผมจึงแนะนำว่าวิธีการจัดการการป่วนที่ดีที่สุดก็คือหนึ่งเราควรจะเซตกฎครับกฎที่บอกว่าเราเด็กทำอะไรได้บ้างเด็กทำอะไรไม่ได้บ้างนะครับเมื่อเราเซตกฎเรียบร้อยแล้วครับเราค่อยๆคุยกับกฎให้เขาเข้าใจทีละข้อเมื่อเด็กทำผิดอย่างเช่นจากประสบการณ์เนาะเด็กบางคนนะครับแบบปิดเปิดปิดกล้องเด็กคุณครูเล่นอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าเขากำกับตัวเองหรือว่าหยุดตัวเองไม่ได้ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรจะมีกฎว่าเด็กช่วงเวลานี้ห้ามเปิดปิดกล้องเล่นถ้าเปิดปิดกล้องเล่นเด็กจะมีเขาเรียกว่าบทลงโทษหรือว่ามีแรงเสริมทางลบอะไรบ้างที่จะทำให้เด็กอ่ะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะไม่ถูกอันที่สองนะครับมันมีเทคนิคหนึ่งนะครับที่เรียกว่าได้เมื่อไหร่โดยปกติเด็กหลายคนครับมักจะ อยากอยากทำอะไรทุกอย่างด้วยตัวเองแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำได้เมื่อไหร่อย่างเช่นหนูอยากวิ่งแล้วนั่งเรียนออนไลน์อยู่ใช่ไหมครับหนูอยากวิ่ง ส่วนใหญ่ผู้ปกครองจะพูดว่าห้ามวิ่งซึ่งเวลาห้ามวิ่งปุ๊บเด็กจะรู้สึกเหมือนตัวเองโดนขัดขวางและอาจจะทำให้เหม่อได้เทคนิคหนึ่งนี่ครับที่ผมแนะนำก็คือได้ลูกหนูได้วิ่งได้เลยเมื่อหนูเรียนเสร็จการที่บอกว่าตัวเองได้เมื่อไหร่นะครับมันจะช่วยทำให้รู้สึกว่าความต้องการพื้นฐานของตัวเองได้รับการตอบสนองการฟังคนจะเยอะขึ้น คนเรานะถ้ามีการฟังกันนะครับด้วยพื้นฐานของมนุษย์คนที่เด็กเหมือนเด็กผู้ปกครองฟังเด็กคนไหนเด็กคนนั้นก็จะเชื่อผู้ปกครอง และเราก็สามารถใช้เหตุผลนี้ในการอ้างกับเด็กได้ด้วยนะครับเมื่อมีการโต้เถียงหรือว่าไม่ทำตามกติกา อย่างครูแซมก็มักจะใช้คำว่า ครูครูฟังหนูหรือเปล่าเขาเด็กส่วนใหญ่บอกว่าครูแซมฟังโอเคถ้าครูแซมฟังอันนั้นหนูก็ต้องฟังครูแซมเพื่อเป็นการให้เกียรติแล้วก็เป็นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์แล้วก็ความเข้าใจซึ่งกันและกันครับ
อาจจะมีการใช้พวก การให้รางวัลเข้ามาด้วยก็ได้ค่ะอย่างเช่นวันนี้มีพฤติกรรมดีนะตั้งใจเรียนไม่ทำอะไรนอกเหนือจากที่ไม่ใช่การเรียนอย่างเช่นพวกตัวอย่างที่ยกตัวอย่างมาเนาะอย่างเช่นพวกการปิดเปิดไมค์อย่างเงี้ยถ้าเขาไม่มีพฤติกรรมเหล่านี้แล้วตั้งใจเรียนเราก็อาจจะให้รางวัลเป็นสิ่งที่เขาชอบอย่างเช่นได้กินขนมได้ ดูการ์ตูนหนึ่งตอนอะไรเงี้ยแต่ถ้าหากเขามีพฤติกรรมยังมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอยู่อะค่ะเราอาจจะเอาสิ่งที่เขาชอบออกเนาะประมาณนี้ค่ะ
และในคำถามข้อที่สี่นะคะครูพักก็คิดว่าทุกคนจะได้เทคนิคดีๆไปจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะสามารถนำไปปรับใช้กับที่บ้านได้นะคะแรกๆอาจจะมีต่อต้านเล็กน้อยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวทำไปสักพักน้องก็จะค่อยๆเข้าใจกติกาแล้วก็สามารถทำตามได้ดีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแน่นอนว่าอย่าลืมยืนหยัดในกติกาที่เราตั้งไว้ร่วมกับเด็กๆด้วยนะคะ